สวัสดีครับ กลุ่มของพวกเราอยู่กันที่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง จังหวัดอุบลราชธานีครับ หรือชื่อที่เรารู้จักกันว่า วัดป่าใหญ่ครับ
ค่ะ แล้วก็จะพาไปชมภายในพระอุโบสถกันนะคะ โดยมีพระพุทธรูปองค์ประธานชื่อพระเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ
วัดมหาวนาราม หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกอย่างคุ้นเคยว่าวัดป่าใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่ สามเจ็ดศูนย์ ถนนหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมากับการก่อตั้งจังหวัดอุบลราชธานี ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปองค์ประธานชื่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูนกับลงรักปิดทอง ลักษณะพระองค์เป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบลาว
ในการนี้ โดยดำริของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เห็นควรดำเนินการจัดสร้างฉัตรขาวขลิบทองห้าชั้น ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรพระเจ้าใหญ่อินแปลง และถวายเป็นพุทธบูชาในพระพุทธศาสนา
หัวใจสำคัญที่โดดเด่นที่สุดของวัดมหาวนาราม คือการได้มาสักการะพระเจ้าใหญ่อินแปง วัดมหาวนาราม เป็นอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ตำบลในเมืองเขตหก สถานภาพดั้งเดิมเป็นสำนักสงฆ์ตามกฎหมาย เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พ.ศ. สองสี่หกศูนย์ หรือเป็นวัดก่อนใช้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ สองสี่แปดสี่ พระเจ้าใหญ่อินแปงถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองสามห้ ห้าสิบ มีวิหารครอบองค์พระไว้เพื่อป้องกันแดดฝน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองห้าห้าศูนย์ ได้เห็นว่ามีสภาพทรุดโทรม อาจเกิดความเสียหายต่อองค์พระ และเป็นอันตรายต่อพุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบไหว้ จึงได้ดำเนินการจัดสร้างพระวิหารหลังใหม่ ที่มีความมั่นคง แข็งแรง สวยงาม ตามสถาปัตยกรรมทางอีสาน
โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานโครงการก่อสร้างพระวิหาร และมีพระวชิรกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม เป็นประธานดำเนินการก่อสร้างพระวิหาร แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
การสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปงมีด้วยกันสามองค์ โดยองค์ที่หนึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดอินแปงมหาวิหาร นครเวียงจันทน์ ประเทศลาว ปัจจุบันมีอายุประมาณพันกว่าปี องค์ที่สองประดิษฐานอยู่ที่วัดอินแปง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ซึ่งก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระเจ้าใหญ่อินแปง นครเวียงจันทน์ ประเทศลาว ส่วนองค์สุดท้ายคือ พระเจ้าใหญ่อินแปง ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี และมีอายุเกือบสองร้อยปี
สำหรับประเพณีปฏิบัติต่อพระพุทธรูปองค์นี้ในวันเพ็ญเดือนห้า หรือเดือนเมษายนของทุกปีจะมีการทำบุญตักบาตรเทศน์มหาชาติชาดก และสรงน้ำ ปิดทองพระเจ้าใหญ่อินแปลง การสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปลงเกิดขึ้นหลังจากพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำพงได้ก่อสร้างเมืองอุบลราชธานีที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำมูล พร้อมได้ก่อสร้างวัดที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล
ค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปเดินชมบริเวณรอบๆวัดกันนะคะ
ที่กองอำนวยการจะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนและสังฆทาน นอกจากนี้ด้านหลังพระวิหารยังมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชากันอีกด้วย
สำหรับใครที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานี อย่าลืมแวะมาที่วัดมหาวนาราม เชิญมาไหว้พระทำบุญ และชมศิลปวัฒนธรรมอันงดงามของพระอุโบสถ และบริเวณวัดโดยรอบ ขอให้ทุกท่านที่มาเยือนวัดมหาวนารามแห่งนี้ ได้รับความสุข ความสงบ และความเป็นสิริมงคลกลับไปอย่างเต็มเปี่ยมทุกประการ